วันนี้แกควงกะนะ ครอบครัวฉันจะไปกินโอมากาเสะกัน
แต่ว่า
ไม่มีแต่
ลุงรปภเนี่ยนะ จะมานั่งให้พวกเรารดน้ำดำหัว
ค่ะคุณบีม
ขอให้โชคดีมีชัย ตกงานไวๆนะลุง
จำไว้นะตระกูลฉัน จิตรชื่อหรือไทย
ไอ้เสิร์ชฉันขอลดน้ำแกหน่อยนะ
Lovely Family TV
ยินดีด้วยนะคะ พรุ่งนี้ลุงมาเริ่มงานได้เลยค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ไหนไหนใครมันกล้าลองดีกับครอบครัวฉัน
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
คุณแม่ครับ ผู้หญิงคนนี้แหละครับ ที่ไม่รับผมเข้าทำงาน แต่กลับมารับลุงคนนี้เข้าทำงานแทน
ฝน เธอกล้าลองดีขนาดนี้เลยเหรอ
ใจเย็นๆก่อนนะคะ หนูทำตามหน้าที่ค่ะ
หน้าที่อะไรของเธอ ถึงไม่รับลูกชายฉันเข้าทำงาน
ที่คุณเดี่ยวไม่ได้งาน เพราะว่าคุณเดี่ยวไม่อยากเป็นรปภค่ะ และรอบนี้เรามีงบเปิดรับได้แค่ตำแหน่งเดียวค่ะ
คุณแม่ฉันเป็นถึงผู้จัดการฝ่ายบุคคล ท่านทำอะไรได้มากกว่าที่เธอคิดอีก นี่ใช่ไหมใบสมัครของลุง
ใช่ค่ะ คุณบีม
อ้าวลุง ไม่ได้งานทำแล้ว ออกไป ชิว
อ้าวไปสิลุงนั่งอยู่ได้
ๆทีนี้ เธอจะบรรจุลูกชายฉันเข้าทำงานได้หรือยัง
บอส
คุณจุ๋มลงมาดูด้วยตัวเองเลยเหรอคะ
ค่ะแต่เดียว
สวัสดีครับบอส
สวัสดีค่ะ
นี่ลูกชายคนเล็กค่ะ จะมาสมัครในตำแหน่งฝ่ายบุคคลค่ะ
แต่บริษัทรับตำแหน่งรปภนะคะ ไม่ใช่ตำแหน่งฝ่ายบุคคล
เปิดรับอีกสักตำแหน่งไม่ได้เหรอคะบอส
เปิดอีกตำแหน่ง รับมาทำอะไรคะคุณจุ๋ม
เออ ว่าจะเอามาช่วยงานหนูบีมนะคะ
ลูกชายคนเล็ก มาช่วยงานลูกสาวคนโต ส่วนลูกสาวคนโต ก็มาช่วยงานคุณจุ๋ม แล้วแบบนี้ บริษัทจะจ้างผู้จัดการฝ่ายบุคคลมาทำไมล่ะคะ
คือ
ลุงที่อยู่ในรูปนี้ เขามาสมัครงานบริษัทเราเหรอ
ค่ะบอส
เขามาสมัครในตำแหน่งอะไร
รปภค่ะ
ลุง
เรียกลุงหรือเปล่าลูก
ใช่ค่ะ หนูเป็นเจ้าของบริษัทที่ลุงมาสมัครงาน
ครับ
ตอนนี้ ลุงได้งานทำแล้วนะคะ เริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลย
จริงเหรอครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะลุง
ไปจอดตรงนู้นได้เลยนะครับ หน้าออฟฟิศเต็มแล้ว ขอบคุณครับ
เดี๋ยวลูกไม่เป็นไรหรอกแม่ว่าก็โอเคอยู่นะ
คุณแม่ คุณแม่เปรียบลูกชายสุดหล่อกับลุงรปภคนนั้นเหรอครับ
เฮ้ยเดี๋ยว น่าถ่ายรูปลงกลุ่มให้เพื่อนสมัยเรียนแกเห็นเนาะ
พี่บีม
เอาเถอะนะทำงานไปก่อนเดี๋ยวมีตำแหน่งว่างแม่จะบรรจุให้แกเอง
เฮ้ยอยู่วันแรกก็อยู่กลางคืนด้วย
เดี๋ยวเย็นนี้ฉันกับคุณแม่ไปกินโอมากาเสะกันเดี๋ยวฉันกินเผื่อนะ
เฮ้ยเรื่องอะไรอ่ะไปด้วย
แกต้องทำงานจะไปได้ยังไง
เอ ไปได้นะเดี๋ยวแม่จัดการให้เอง
ยังไงคะคุณแม่
ตาเสิร์ชมานี่สิ
ครับ ว่าไงครับผู้จัดการ
วันนี้แกควงกะนะ ครอบครัวฉันจะไปกินโอมากาเสะกัน
แต่ว่า
ไม่มีแต่ข้อแม้ก็ห้ามมี ไปกันเถอะลูก
ค่ะคุณแม่
ครับคุณแม่ ฝากด้วยนะลุง
ดูเอาเถอะฝน ฉันอุตส่าห์เปิดตำแหน่งให้มีงานทำ วันแรกก็ทิ้งงานซะแล้ว วันแรกก็ออกลายเลยนะ ถ้าไม่อยากทำงานก็ลาออกไป
ผมขอโทษครับคุณน้องผมสัญญาว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วครับ
คุณออมคะ จริงๆแล้วที่ตาเดี่ยวทิ้งเวรเพราะต้องพาป้าไปซื้อของที่จะมาใช้ในงานวันนี้นะคะ
งานรดน้ำดำหัวย้อนหลัง ใช้แค่น้ำอบกับดอกมะลิเนี่ยนะคะ ถึงต้องไปกันทั้ง3คน
ค่ะ
คุณแม่คะ คุณออมเขาจะหมายหัวพวกเราหรือเปล่าคะคุณแม่
ไม่หรอกลูก มันแค่ความผิดนิดเดียว
คุณแม่ครับ งานรดน้ำดำหัวย้อนหลัง ใครจะเป็นตัวแทนบริษัท ให้พนักงานรดน้ำดำหัวครับคุณแม่
โถเดียว ก็ต้องคุณแม่เราสิ เพราะคุณแม่ได้เป็นตัวแทนของบริษัททุกปี ไม่มีใครมีบารมีไปมากกว่าคุณแม่เราแล้ว
บีม พูดซะแม่เขินเลยนะลูก <laughs> ไปกันเถอะลูก
ครับคุณแม่
คุณแม่ ตื่นเต้นเหรอลุง
ใช่ ไม่นึกว่าบอสจะให้ลุงมาเป็นตัวแทนของบริษัท
ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกลุง บอสของหนูเขาเห็นคุณค่าของพนักงาน ทุกตำแหน่งเลยค่ะ
จ้าลูก
อะไรกันเนี่ย แกเสนอหน้ามานั่งตรงนี้ทำไม
ผู้จัดการคะ บอสเขาให้ลุงมาเป็นตัวแทนของบริษัทค่ะ
ฮะ อะไรนะ
ลุงรปภเนี่ยนะ จะมานั่งให้พวกเรารดน้ำดำหัว
ค่ะคุณบีม ถึงลุงจะเป็นรปภแต่ลุงเขาก็เป็นพนักงานบริษัทเหมือนพวกเราค่ะ
ไม่เป็นไร รถก็รถ ขอให้โชคดีมีชัย ตกงานไวๆนะลุง ชุ่มฉ่ำชื่นใจนะลุง อย่าโกรธกันนะลุง มันเป็นประเพณี
มาเดี๋ยวขอบ้าง จำไว้นะตระกูลฉันจิตรชื่อหรือไทย
ทำอะไรกันคะเนี่ย พวกคุณยังมีความเป็นคนกันอยู่หรือเปล่า ผู้จัดการคะ พวกเขาทำไม่ถูกต้องนะคะ
บีม เดี๋ยว แม่ไม่เคยสั่งสอนให้ลูกทำแบบนี้นะ มันต้องทำแบบนี้ ไอ้เสิร์ชฉันขอรดน้ำแกหน่อยนะ <laughs> รดน้ำเสร็จก็ต้องดำหัว
หยุดนะ กล้าทำผู้มีพระคุณของฉันแบบนี้เหรอ
ผู้มีพระคุณ
ผมนั่นแหละครับผู้มีพระคุณของบอส
ใช่ค่ะคุณลุง คุณลุงจำเด็กที่วิ่งลงจากแท็กซี่เมื่อ15 ปีที่แล้วได้ไหมคะ
ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย จะหนีไปไหน
ช่วยด้วยค่ะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นลูก
มานี่นะ
น้าคนนี้เขาพาหนูออกนอกเส้นทางค่ะ
เฮ้ย ก็บอกแล้วไง ทางตรงรถมันติด ก็ต้องอ้อมดิ
แต่ทางนั้นมันเปลี่ยวนะคะ มีแต่บ้านร้าง หนูไม่กล้าไปหรอกค่ะ
อย่าเรื่องมาก ขึ้นรถเร็ว ถ้าไม่ขึ้นก็จ่ายค่าโดยสารมา
หนูไม่มี ต้องไปเก็บที่บ้านหนูค่ะ
ฉันไม่ตีรถเปล่าไปเก็บที่บ้านเธอหรอกนะ ถ้าเธอไม่จ่ายทำไง เธอต้องไปด้วย
หนูไม่ไป
ค่ารถเท่าไหร่
ลุงจะจ่ายให้เหรอ 350
ได้ เดี๋ยวลุงจ่ายให้
ขอบคุณนะคะลุง
ไม่เป็นไรลูก ลุงก็ไม่กล้าให้หนูไปกับเขาเหมือนกัน
ถ้ามีโอกาสหนูจะตอบแทนบุญคุณของคุณลุงนะคะ
ไม่เป็นไรลูก บอส บอสคือเด็กผู้หญิงคนนั้น
ใช่ค่ะคุณลุง หนูเอง
แม่ ลุงเสิร์ชลุงช่างเป็นคนดีมีพระคุณกับบอสด้วยนะลูกเนาะเนาะ
จริง นอกจากลุงเขาจะเป็นผู้มีพระคุณกับฉัน เขายังช่วยลดค่าใช้จ่ายในบริษัทของฉันด้วย
เอ๊ะยังไงเหรอคะบอส
นั่นน่ะสิครับ
นั่นน่ะสิคะ
เพราะเขา ทำให้พวกคุณโดนไล่ออกยังไงล่ะ
คุณแม่พวกเราตกงาน บอสค่ะยกโทษให้พวกเราเถอะค่ะ
บอสขอโทษค่ะลุงคะพวกเราขอโทษค่ะ
ผมเพิ่งทำงานได้2 วันเอง
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย